Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัว สวัสดีครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุกป,ปนาบิยะเตยทา่านด้วยนะคะวันนี้ก็มาพบกับผมโอเคโอเคอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็อยู่กับพี่ขวัญเคนเคซี่สวัสดีค่ะใช่วันนี้เราอยู่ในโปรเจกต์อะไรหรอมาครับ crazy couple ค่ะเคซี่คู u p l e โอเคเไม่ใช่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 โอเคเวอร์น,นี่ไม่ใช่เลยค่ะโอ้ยให้โฆษณา,นานหน่อยก็ไม่ได้เอาเอา ไปเต้นเรือ่างกันนะดิ้นดินดินดินถอยหลังได้ด้วยนะอะไรเราเอาออกไปถึงจะไม่มีรางเราก็ขี่ได้เอาแล้วรถไปไหนแล้วอ่ะเอาเอารถหายรถจมดินรถคอนชันโอ้โหรถที่ตกใจหมดเลยอ่ะนะ เออเราจมดินอีกแล้วเดี๋ยวเราไปจอดที่อื่นกันนะคะรถมันบั๊กอ่ะเกียรมากอ่ะรถจมอะรถไปจอดนะอันนี้เราชอบจมดินเอ้าไปจอดอยู่ตรงนี้แหละอ้าจมดินอีกแล้วช่างมันเถอะปล่อยถึงจมดินแล้วนะคะไอ้คำรัดันเลยนะเออเจ้ารัดรนทำอีกโอ๊ย ปล่อยรถไปเลยค่ะเอ้ยทิ้งรถลงน้ำจันแป๊บนั่นแหละจันต์แป๊บจันลงไปจันลงไปทำไมจันต์ลงไปโอ้โหจนต์ขอบดีเฮ้ยรถเลือดไหนรถจมน้ำไม่ได้เออปล่อยไปเลยเฮ้ยรถคว่ำรถระเบิดไปแล้วตายไปแล้วรถเฮ้ยพี่ขวัญ เดี๋ยวตอนนี้มันจะมีอะไรเกิดหรือเปล่าเนี่ยมันมืดอุดไว้ตอนนี้ไม่หรอก่ะเราอุดไว้ก่อนเอาเราอุดกันชีีวิิตตจ่โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรกันคะน้องเคคะเป็นร้านแฮมสเตอร์นะคะผมใช่แล้วเป็นคาเฟ่หรือเปล่าคะอ่า จะว่าไปก็เอ,อืนะแถวนี้เป็นคาเฟ่แล้วก็ทําเป็นคาเฟ่แฮมสเตอร์ไปเลยละกันเนาะคาเฟ่แฮมสเตอร์นั่นเองใช่ <Okay. S 2> เป็นมอสท,ที่พวกเราเพิ่งเอามาลงนะแล้วค่ะจะเป็น<ไ>ปบุคคลน uh. ้องที่มันไม่แคร์นะครับท <laughs> ี่น้องได้ดูนะคะโอเคเดี๋ยวพี่ขวัญจะเริ่มทําันแล้วกันนะโอเควันนี้เรามีสมาชิกใหม่มาเล่นกันนะครับชื่อว่าน้องอะไรนะพี่ขวัญน,น้องไดเกีย <c oughs> ไม่ใช่คือน้องไดคี คล้ายๆกันไดกีกับไดคี้อหัญนี่ห่อไออะไรนะไดเกียะเมื่อกี้เมื่อกี้น้องยูคี้ก็สามมาพูดเลยนะชื um> <t <t ่อน้องชายของยุคี้อีกทีหนึ่งจริงเหรอชื่ออะไรนะในน้าตัวสิชื่อไดคี้ครับใช่ไหมคะผมชื่อรายคี้ครับโอเคค่ะนี่รู้จักนะนจ้ะน้องไดคีพี่ขวัญชื่อพี่ขวัญไหมคะพี่้องไหมคะ แม่ไม่เป็นไรครับวันนี้น้องไค้ขี่จะมาช่วยพี่ขวัญทำนะครับโอเคครับจัดมาวันนี้พี่ขวัญจะมาให้น้องได้ขี่ทำอะไรหรอครับวันนี้เราจะมาสร้างคาเฟ่แฮมสเตอร์กันใช่กว่าพี่ขวัญจะพูดได้นั้นต้องได้ขี่ทำก้าเลยพี่ขวัญพูดซ้ำหลายรอบแล้วเอ๊ไม่ขี่ไม่ใช่ค่ะเลยพี่ขวัญดูดีดีครับโอเคโอเคพี่ดูผิดโอเคโอเค ไม่ขันอุดนะครับแปะขันแต่ยู่ขันจะอุดไหมคะกี่บล็อกแล็อเนี่ยเมกี้คะอยน้องได้คีครับแยกน้องคีเฉยไม่ได้แล้วนะครับไม่น้องคีเฉยไม่ได้หรอคะอย่าไปซ้ำกับพี่คีครับแต่ว่าไปนะผมเป็นน้องชายพี่คีกับพี่เคนะครับเหรอคะหไม่บอกไม่รู้เลยนันเนี่ยพี่ขันเรียกว่าน้องใดก็ได้ครับ โอเคค่ะน้องไดเป่าผมค่ะไม่ใช่พี่กวันไม่ตลกคาเฟ่ไงนะพี่ไม่ตลกคาเฟ่ค่ะนี่น้องไดเพึ่งจะยุ่งปอห้าเองนะเเดี๋ยวอายุปอหาอายุปอเดี๋ยวน้องไดเมาเลยค่ะน้องไดอยู่ปอห้าครับครับน้องไดอยู่ปอห้าหรอพี่ชี่น้องได้ปอหครับ พี่คีปหกเหรออ้าวเป็นน้องพี่คีแค่ปีเดียวเองเหรอใช่ครับหัวปีท้ายปีครับโอ้หัวปีท้ายปีคุณแม่ขยันมีลูกเนาะครับทำไมพี่ขวัญไม่เห็นแบบมีน้องชายน้องสาวอะไรอย่างงี้บ้างเลยอ่ะพี่บอกองครับพี่บอกเองครับก็มีแค่น้องสาวคนเดียวไงแต่ไม่มีน้องชายไงอยากมีเหรอครับก็อยากมีนะคะแน่เดี๋ยวได้เป็นน้องชายพี่คเอ น้องชายพี่ขวัญก็ได้นะครับริงเหรอน้องได้น่ารักใช่ไหมครับน้องได้เหรอก็การกั้นแหละจริงๆพี่ไม่ค่อยถูกกับน้องเท่าไหร่อ่ะนะฮนะไม่ถูกกับน้องเลยครับไม่ถูกกับน้องทุกคนนะ่ะอะไรไอ<ะ>่หมดอ่ะ <c oughs> น้องได้เพิ่งจะมานะครับ <c oughs> จุจ๊บๆๆเอื่อแต่ตัวนี้ที่เราทําอยู่มันเชื่ออะไรครับได้เกิดไม่ทันนะ่ะเดวนะ ได้น่าจะรู้จักนะได้ไม่ค่อยดูกระตูนะครับมันก็ชื่อแฮมชาโรปะเดี๋ยวอตกอโคโนะได้แฮมทาโรอะรู้จักไหมโอชื่อแฮมทาโรใช่ฮอมอะได้ที่สุดก็คือมาเรทานตะวันวันวันวนั่นแหละตอนนี้นี่เอง เคยเห็นพี่เคเ,คเขาร้องเพลงนีนเล่นอยู่เหรอครับจริงหรอพี่เคร้องไงไหนร้องให้ฟังหน่อยมาเลทันตะวันเนี่ย <c oughs> ได้จำได้เคเนี่ยแหละโอ้ทำไมไดไม่ดูนี่มันการ์ตูนยอดเห็นเลยนะไดได้รู้สึกว่าพี่เคเ,คเขาติ้งตองเขาเลยไม่ดูโอ้พี่เคเขาน่ารักเป็นงั้นพี่ขวัญเขาไม่รักหรอกเนื้อ ออใช่สิพี่เคเขาก็น่ารักดีิแลแต่น้องได้หลอกน้องได้ลหลอมากหลอกขนาดไหนพี่ขวันยังไม่เคยเห็นรูปเลยไม่ต้องมาอวดเลยเดี๋ยวเอฟซีจะกีดเอาโอ้หขี้อวดอีกแลขี้แบบเหมือนพี่เคเลยไม่เดี๋ยวเอฟซีพี่เคเขาจะมารักใจหมดอ่ะอ๋อหรอได้เลย<ช>ไม่ยอมชอนอ่ะไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวพี่เคไม่มีตังค์กินข้าวนะ ยังพี่เคเ้กไปเลยเมียวเมียวเมียวโอ้โหทำไมเป็นเด็กดีจังล่ะอีอีก่อนที่บ้านสอนมาดีอ่ะเหรอที่บ้านสอนมาดีเหรอใช่แล้วอุ้ยเสร็จแล้วใช่ไหมใช่แล้วครับเสร็จแล้วครับสวยอ่ะมากมากเลยโหจะทำไมแฮมเตอร์ตัวใหญ่กว่ามาแล้วก็เมีเเยวเหรอครับ <laughs> ไม่รู้คะ่ะแฮมเตอร์ตัวใหญ่มาก จิ๊กหัมตัวนี่ตัวนิดหนึ่งนะคะโอเคปูพื้นเนี่ดีกว่าเราไหนพื้นเราต้องยกขึ้นสูงระดับหนึ่งนี่ยฮะไหนไม่ขวัญจะให้ทำยังไงครับเอาพื้นเป็นบล็อกคอสด้ไหมได้หมดนะครับนี่นี่พื้นต้องยกสูงแบบนี้ไงใหญ่ไปไหมหรือเล็กไปน้องได้ว่าไงก็ใหญ่เท่าของมาแล้วนะครับดีแล้ดีแล้ วุ้ยของหมาให,ใหญ่กว่านี้อีกไม่เป็นไรครับคุณแฮมสเตอร์เขาตัวจ,จ้อยด้ยวนะครับแฮมสเตอร์จะขายดีกว่าหมากับแมวก็ได้แล้วพี่ขวานขายดีไหมครับฮะพี่ขวันขายดีไหมครับ<ะ>พี่ขว,น,ขขวนเหรอฮะขายอะไรดีขายกับข้าวใช่ไหมไม่รู้ดิวุ้ยอาสองง่ยสองง่า,งงางมเลยแล้วเราเนี่ย สองแง่สองงามคืออะไรหรอครับไม่รู้จักสองแง่สองงามก็อารมณ์แบบพูดจาไมาช่ชัดพอยชัดคําแบบสองแง่สองงามไม่รู้พี่หมวกไม่ถูกอ้าว <c oughs> จะสอนน้องได้แล้วก็ไม่รู้เลยนะเงือบเลยน้อได้เงือบเลยไม่ต้องถามพี่หรอไม่เป็นไรครัะถึงพี่ขวัญจะโกโก,กง,ง,งงงแต่น้องใดก็รักนะครับติงป้าใช่พี่ขวัญน่ารัก มาจบพีตั้งนะไม่เอาเดี๋ยวพี่เคหึงไม่เป็นไรหรอกหูน้องชายพี่เคเขาไม่หึงหรอกหึงดีครับพี่เคของเพี่ขวัญมากเลยนะครับพี่เคของเราพี่ขวัญมากเลยนะครับรู้ไหมจริงหรอจริงหยเขินบบอยกทำผิดแก้ได้พี่ขวัญไม่ว่าค่ะอาวเหรอคะทำไมเห็นว่าพี่คี้เยอะจังเลย ก็คีชชอบแกล้งพี่ขวัญน,น่ะชอบแบบคีเขาร้องไห้มาบอกทุกวันเลยครับพี่ว่าพี่ขวัญใจร้ายครับเออน้องใดก็ไม่พูดกับคีแล้วละกันนะว่าพี่ใจดีกับน้องใดขนาดไหนใช่ค่ะใช่ครับเข้าใจพี่คีเขาคงเข้าใจผิดไปครับใช่คีเข้าใจผิดแหละทำไมต่อคะคะพี่หวันครับเขาวางบันไดแพ๊บหนึ่งนะครับแล้ว <laughs> อ่ะเรามันดูเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะนฮมดาคิดว่าไงคะมันดูเหมือนเหมือนเหมือนประตูเปิดออกมาเหมือนท้องเปิดออกมาคับใช่หรอในความในความคิดพี่นะมันดูเหมือนปีกกระจู๊มันดูเหมือนปีกกระจูของแฮมทาโร่อะพี่ว่าต้องทำแบบนั้นแหละไม่งั้นต้องเดินขึ้นไม่ได้เน่าเกียนเมลครับ เอาคากานี้แล้วกันเาสีอื่นเอาสีอื่นเอาสีอื่นไหมมันจะได้ดูไม่เหมือนเอาขากาเอาสีขาวไหมเข้าตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่ฝานตรงกลางเลยพี่ว่าตรงกลางเนี่ยเฟี้ยวงอฟองเงี้ยวสุดแล้วเนี่ยอะไม่เหมือนเนาะอันนี้ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนตรงไหนเนี่ย ไม่เหวินไม่เหวนไม่มีใครคิดหน่องจริงขนาดน้องไดยังไม่คิดเลยใช่ไหมล่ะโอ้โหูคิดกันบ้าริบส่วนมากคนดูพี่ขวัญก็จะแบบเด็กๆกับน้องไดไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเขาคิดหรอกนะน้องใดว่าเขาคิดกันหมดเลยเขาไม่คิดหรอกน้องไดจุจุ๊กก็มีเด็กๆมาเยอะไงก็เลยต้องมีไอติมขายนะครับอ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วน้องได้ก็ชอบกินไอติมด้วยน้องได้ชอบกินไอติมมากขนาดไหนะคะมากมากมากเลยครับมาเป็นร้อยก,กินได้ครับโอ้โหขนาดนั้นเลยหรอใช่ครับอินนี่พี่หอน้ำผาได้ไปเรื่องไอติมแล้วครับโอ้ยพี่ไม่มีตังเลี้ยงไดเลยอะ่ะอย่างงั้นพี่หันก็ปิดช่องเถอะคัะทำมาไม่มีตังอะ่ะโอ้ยแรงจุงเบยเกยจุงเบยอ่ะ พอดใหญ่ไปอ่ะอันนี้คนอยู่ข้างหลังน้องได้พูดเล่นครับน้องได้บอกพี่ขวัญก็น่ารักเลยน้องใจจะรักให้พี่ไปปิดช่องใช่ไหมไม่ใช่ครับงดแล้วฮาลโหลนอนน้องได้ลงคอหรอครับใช่จะกอดน้องได้แล้วงอ้นน้องได้จริงเหรอตายไปแล้วจะกอดน้องได้ย่อยน้องได้ไม่ช่วยดม โอ้โหมาก่อนมาก่อนมานก่อนมาท้าไม่เจอก่อนขอโทษขอโทษไปไหนแล้วเนี่ยน้องได้ค่ะ้องได้อยู่ไหนคะข้างนอกมืดแล้วลูกอยู่ไหนอ้าวไปไหนลหรน้องได้อยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างล่าโอ๋น้องได้โอเคโอเคพี่ขวัญขอโทษมาเข้าบ้านมามามา ขอขอโทษนะแล้วเข้าบ้านแล้วฝนตกอย่ายืนตากฝนเข้าไปในบ้านเร็วเข้าไปโดนไม่สปอยแน่ๆเข้าในบ้านแล้วพี่ขวัญขอโทษมามาพี่รักต้องได้ที่สุดเลยนะอ่ะเข้าไปเอ้าเข้าไปอ่ะพี่ขวัญเปิดประตูให้เอ้าเข้าไปโอเคพี่ขวัญขอโทษนะคะโอ้เอ๋คืนดีกันนะเก็บใกล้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  เกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยเอาคแฮปปี้เบบี้เกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยให้วางอะไรก็ได้หรอครับใช่นี่ทาโกยากิน้องได้ชอบกินทาโกยากิไหมชอบครับชอบชอบี่ยพี่วางไว้ทาโกยากิอะไรอุนจิทาโกยากิผู้เพียนะเราอะฮะเรามดอาหารอยู่ไหนอ่ะผู้เฮียนะเราเนี่ยผู้เฮียงเหรอ อะไรนะโอ้เพียเ้ยนใหญ่เฮยกินชอบกินโซชิไหมชอบครับนี่สเต็กด้วยเนี่ยใช่นั่นแหละสเต็กแบบเขาเรียกว่าสเต็กก็ไ้นะสเต็กแบบไฟร้อนเหรอเนี่ยนี่ไฟลุกหรือเปล่านะ่ซอสครับซอสซอสอันนั้นอะไรพี่ขันคิดว่าไฟลุกเสีย <c oughs> งอะไรอะเพลง Enderman Enderman คืออะไรหรอครับ แอนนอรแมนคือแอนเดอร์แมนหุยอ่ะน้องไดไปเอาเนื้อมาจากไหนเนี่ยมาจากตู้เย็นนะับน่างกินมากโอเคน่าจะเสร็จแล้วใช่ไหมใช่ฮะร้านอาหารของเรานะคะแล้วก็เดีย๋ยวต้องทำโซนอ่ะเอาโซนตรงไหนดีให้เป็นแบบว่าแฮมชาร์โรน่ารักขี่ตรงนี้เลยครับนี่แถวยาวนี่มาเลยอ๋อให้อยู่ในกระจกใช่ไหมใช่เรา โอเคจัดไปเอาพื้นสีชมพูไหมได้ครับเล็กไปเปล่าต้องใช้สามบล็อกปะเออเดี๋ยวต้องวางบล็อกใช่รักษาบล็อกก็ดีครับสามบล็อกค่ะโอเคค่ะ, okay คะวางเลยค่ะดูน้องแฮมจะกระโดดขึ้นไหมเนี่ย ไม่นานนะครับถ้ามันกระโดดขึ้นก็อย่างนี้แหละครับลอ, <c oughs> <c oughs> องใดททำมันลงไปมือลั่นเลยคฮทั้งใจว่ามันต่อยากนะครับกระจกต่อดีๆค่ะต่อดีๆนะไม่อยางเติมเอื้อมหล่นลองใดเก่งอยู่แล้วได้เกีเ่ยว c h a เดี๋ยวๆๆว่วววางๆเดี๋ยวแฮมเตอร์นี้ พี่ควาเนี่ยไม่ได้วางแฮมเตอร์ไม่ใช่หรอกคะนี่ไงวางอยู่แฮมเตอร์น่ารักลองไดดูสิน่าตาน่ารักบ้างแต่ละตัวโอ้สีนี้น่ารักชอบสีเนี้ไหนสุดขวาสุดขวาสุดที่เป็นสีผสมในสีส้มๆเนี่ยนะเอ้ยไม่ใช่ส้มนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยตัวที่พี่ดันติดกระจกเนี่ยโอ้น่ารักน้อง นีตัวนี้ก็น่ารักนะขนาดสีเหลืองๆหน่อยเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะใช่เราต้องเอาไปเยอะๆนะคะแฮมทารโร่เยอะๆโอ้เยอะพอยัง,งแ,<ต>แฮมเตอร์ครับแฮมเตอร์อ๋อแฮมเตอร์พี่ก็ชอบจำผิดเป็นแฮมทารโรตลอดเลยเพราะพี่ดูหนังเรื่องแฮมทาโร่โไงกระตูนครับผูช้ชาหนังเออเนาะกระตูนเรื่องแฮมทาโร่จะใส่น้ำให้เขาก่อนนะครับเฮ้ย น้องไดเห็นบ้ามันชอบมันยืนด้วยน้องไดใช่มันของขาน่ารักโอ้ยน้ำเยอะเนาะดูดิกระโดดกินน้ำกันใหญ่เลยน้องไดแน่นอนโอ้จุ๊บจุ๊บใหอ่เลยน้องไดเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องได้สิอาหารมาแป๊บนึงน็อนี่เวลาให้อาหารมันจะแก้มตุยยอ่ะพี่หวัน ะะเดี๋ยวพี่ขวานหามาด้วยนี่โอ้โหตุยเลยตุยวันเลยนี่หนูพี่ขวนไม่เห็นนะคะเหมือนว่าต้องให้เองนะคะเราถึงจะเห็นนะเดี๋ยวพี่ขวนต้อให,ให้ให้ให้ตัวไหนดีตัวตัวนี้ถ่ารักเจ้าตัวนี้นะอ่ะเอ้มันยืนติดกระจกเอาตัวนี้ก็ได้อ่ะกดกดมันลกตัวเลยครับ,รบน่ารักอุยอ้ยอุ้ยแกมันพองแล้ยมันนั่งด้แหละน่ารักมากมาก ถ้าเราให้อาหารมันมันจะเดินตามเราเปล่าน่ะเฮ้ยมันจะยืนนิ่งครับพี่ขวัญเออใช่แล้วมันยืนนิ่งมากอ่ะน้องไตน้องไดให้ทุกตัวเลยเหรอลูกใช่แล้วแก้มป่องเหมือนเลยนะนี่เนี่ยไปกินนะเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวเป็นจานอาหารนะคะเอ้ยน่ารักข้างเลยอ่ะ เอาตรงนี้ดีกว่านี่ก็ใส่เมล็ดเข้าไปเอาใส่เม็ดได้ด้วยพิงเถอะานเอาไปทำอะไรไม่ได้หรอใช่แล้ว้ตรงนี้มันติดอ่ะพี่ขวัญนี่ของน้องได้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยมันนั่งยับจ่ะแล้วครับแฮมสเตอร์ของน้องได้ยังคะมันก็ไม่วิ่งเลยสิได้เงี้ยแล้วมันกินอิ่มมันก็คงวิ่งเองหรอครับลองก็ลังแบบ อิ่มอยู่เฮ้ย <Hey. S 2> ไม่ได้เอา,เอามอาตัวนเหรอก็เอาข้างนอกไปเดี๋ยวเราทำที่นั่งกันก่อนดีกว่าเนาะวันดีนายนายชื่ออะไรหรอสวัสดีครับผมชื่ออุนจีครับ <laughs> อุนจิอามาชื่ออุนจีเหรอนายเป็นขี้ใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วเวลาผมขดตัวนะ่ะเหมือนขี้เลยแหละน อ๋อสวัสดีนะอุ้นจีเดี๋ยวเราไปทำงานก่อนนะพี่ขวานเป็นน้องจีมาเหรอเ่านไงอุ้นจีนะน่ารักมากน่นเรัเราต้องหาเก้าอี้แนวไหนดีอ่ะโหนั่งหน้าสันหลอนกันเต็มเลยอ่ะเนื้อหนังได้ให้เขากินหมดเลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวมันกินอิ่มแล้องวิ่งครับ มันนิ่งมากอะมันนั่งแบบตงงบนิ่งเน่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโอเคเดี๋ยวมันก็คงอิ่มแมงละครับให้มันกินมาก่อนเป็นเดงม้ดีเลยนะพวกนายอะใครสั่งใครสอนให้ออมข้าวไว้ในแก้มฮะเขาต้องตุนเขาต้องตุนอาหารไว้เออเออทำยังไงต่ออะพี่หวานครับ เราก็น่าจะทำเป็นโซนคนนั่งแล้วล่ะหลบโอ้แอนน้องได้ขอเสียงหนูแฮมเตอร์นะครับได้ค่ะเจะเป็นโต๊ะแบบนั่งเดียวมากันสองคนอะไรนี้พวกขา้นอนนี่คงจะให้เขาวิ่งใช่ไหมใช่ค่ะให้เขาวิ่งได้เลยโอเคอเอ้ มันจมดินนะครับพี่วันเข้าม่ต้องโผล่ขึ้นมาใช่มันจะจมดินอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาไอพวกนายเทพจังเลยอะดำดินดำดินกันดอกดำดินแป๊บหนึ่งเฮ้ยให้อยู่บนโตด้วยนี่ไอโซนนี้ก็เป็นโซนพิเศษโซนนี้จะเป็นโซนพิเศษเดี๋ยวดน้องแฮมจ๋าน้องแฮมไปนู่นน้องแฮมเตอร์ไป นี่มีตั้อยู่บนโต้ด้วยนะพี่ขวัญมีตั้อยู่บนโต้ได้เหรอเฮ้ยมันเหยียบเปิดเองได้พี่ขวัญ <c oughs> ใช่ใช่ใช่งั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นปุ่มหมดแล้วล่ะใช่ <c oughs> น้องได้ทุบทิ้งมดแล้วครับโอเคเปลี่ยนเป็นปุ่มเปลี่ยนเป็นปุ่มได้น้องได้เปลี่ยนแล้วครับผม ดีมากครับโอ้มีแฮมเตอร์หลุดรอดออกไป2ตัวครับโอเคไหมน้องได้ว่าพื้นที่ประมาณนี้ที่นั่งไม่ต้องเยอะมากได้ครับได้โอ้กำลังน่ารักเลยครับโอผยร้านนี้สุดยอดร้นานใช่พี่ได้ไใช่พี่ขวัญครับเราไม่ตกแต่งไฟกันหน่อยเหรอครับ แต่แต่งก็ได้ค่ะเอาเลยน้องได้ว่าไงดีพี่ขวัญถามเธอครับน้องได้ทาไฟไม่เก่งเนะ <c oughs> น้องได้รู้สึกว่าน้องได้จะเจ็บคอแล้วนะคะไม่ค่อยแคร์เกมเลยอะ่ะทำไมอะ่ะเดี๋ยวน้องได้ไปก่อนนะครับให้พี่เคสมานะได้ค่ะอ้าวอา้าวน้องได่น่ารักไหมฮะน่ารักคุณ ใช่มารักเด็กคนนี้เอาไฟแบบนี้ไหมคะอ๋อเทดีนะเหมือนพัดลม <G ül üyor> แต่มันจะทํานี้ให้มัน,มนเดี๋ยวนะวน,น้องได้เจ็บคอแล้วอ่ะน้องได้ต้องกินยานแ,แน่ๆเลยอ่ะแต่ใครอยากให้น้องได้มาอีกนะครับมนไว้ได้นะครับยวนะน,น,น,น้องได้อาจจะมาทีนะครับเพราะน้องคีหยุดช่องไปแล้วน้องคีหยุดช่องไปแล้ว <G ül üyor> นะครับน้องคี is a ผลิของเด็กๆใช่ไหมล่ะใช่เดี๋ยวไม่ใช่อีก้ะพักเื่องจะแบบมีช่องอุคิคกกับช่องได้คีได้คีขึ้นมาสองช่องนะเท่เลยแล้วลงคลิปแต่ของดอกคีกับน้องใดน้อจะขยันแบบแขยันมากคุณอ่ะเดี๋ยวฉันจะเอาเอ็มเป็นคนขายก่อนเอาเชื่ออะไรดีคะคุณคะ ชื่ออ้าวทำไมเป็นสตีฟล่ะครับเดี๋ยวยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะเนี่ยฉันจะเอาตัวฉันขายและกันฉันจะเป็นคนขายในนี้นะไม่เอาจะเป็นคนข<ะ>นะายในนี้ไม่เอามันเป็นสตีแบบอาริโซทูราไม่มันเป็นสตีปะเราไม่เห็นเนาะใช่ไม่เอ่ากจังเดี๋ยวนะขอลองเปลี่ยนเองกนะ่อน กดไม่ได้ครับมันต้องใช้นี่กดนะคะเนี่ยก็ถืออยู่ในี่ยเอาเปลี่ยนละทำไมเราคลิกขวามันเป็นโอเคมันคนละหมดกันนะฮะต้องใช้นี้ดีอันนี้คือ N B C มันไม่ใช่เอ่หมดไอ้นั่นไหนไอ้เทมอะไรโยนอะไรมาให้โยนเคียวสีน้ำเงินเอ๊ะแดงีแวนเนี่ยใช่ MC แวนคลิกขวาที่เขาสิ อ๋ออาดิโซทูราเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้ชื่อเป็นพ่อค้าเดี๋ยวเราจะเสกกาดมาสักคนหนึ่งนะคะให้เขาเฝ้าน้องแฮมชาโร์ไว้ชื่อแรมโบ้แล้วกันครับโอ้โหนแรมโบ้คนขายอาหารชื่อแรมโบ้ยังโหดอ่ะใช่แล้ว เดี๋ยวลูกคนนี้นี่ใครเนี่ยนี่กาดเลยลคนนี้เขาเป็นกาดบ้านหนึ่งเลือกหน้าตายอยู่นี่นี่คนนี้หล่อสุดละวดีครับนั่นแหละครับเป็นกาดครับผมโอเควันนี้ก็เสร็จเหลียวเนาะใช่แล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะสำหรับคาเฟ่แฮมเตอร์นั่นเองเฮ้ยย่ามาด้อแถวประตูกันเซ่น่ารักจังน่ารักกาดเธออะไรชอบตัวนี้ชอบหนในสีชั้มที่ยืนตรงประตูเนี่ยนะเจอดำนี่เรื่อดีเดี อ๋อตัวดำน่ารักทุกตัวเลยอ่ะคุณใช่แล้วโหยเห็นแล้วอยากเลี้ยงเลยอะ่ะเนี่ยฉันจะจะมานั่งกินข้าวแล้วก็มองหน้าแฮมสเตอร์โอ้โหฟินน่านี่นี่นี่แฮมสเตอร์นั่งอยู่ข้างหน้าดว้วนี่เขายุดด้วยอ,ะอ่ะฟินน่าน่าราักโอ้ยน่ารักน่ารักเดี๋ยวน่าราักมากๆ,ๆ,ๆเลยเดี๋ยนะคนแฮมสเตอร์ครับวันนี้วันนี้กินครับอา คุณจะนั่งนิ่งๆเราจะนั่งนิ่งๆบนโต๊ะใช่เฮ้ยไปนั่งวะไปนั่งเินอาถัยแล้วอาตืดไถ่ไปไปแล้วว้าเออนี่มาดูดูมันเดินดูมันเดินไหนดี่อาตืดไถ่ไปไปเราไม่เห็นนะมันเหมือนเห็นเฉพาะคนที่ให้อ่ะอ่านเหรอใช่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว Oh. พอแล้วนะยังไงก็ <c oughs> วันนี้ก็เล่นกันเท่านี้นะครับโอ้หเยอะมากนะครับรอบผมแล้วก็ชอบกดไลค์ก็แชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับยังไงอยากให้น้องคีน้องไดหรือพี่เคมาก็เมนไว้ได้นะครับ <c oughs> นี่ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ